เอาแล้วเอาแล้วไปเจอจากช่องใหญ่มาครับ <laughs> เดี๋ยวสิการให้ยาอ่าโรคไข้เลือดออกยาพาราซิน อ่ะคล้ายๆกับวันนี้จะเป็นอ่า Chat เอ พี ไอ ครับ Chat เอ พี ไอ ก็ค่อนข้างที่ดีๆแต่ค่อนข้างที่จะดีครับแต่อันนี้คือมันก็ยังไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ ตั้งแต่แรกนะผมถามวิธีการเลี้ยงไก่ มันก็ยังตอบแบบยังไม่เฉพาะเจาะจง แต่ถ้าเป็นพวกการเขียนโค้ดเขียนอะไรเนี่ยมันเก่งอยู่ครับ หรือเราจะลองสร้างใหม่ไหมอ่าเอาไปเรื่อยๆเอาแค่นี้ก่อน ไก่อายุห้าเดือน อ่าโรคในไก่ที่ควรป้องกันและการรักษา อ่ะ ลองดิ ลองลอง เป็นไงครับ <laughs> มาแล้ว โรคไข้เลือดออกในไก่ดินะ <laughs> เอ้ย ไม่แน่เว้ย เพราะว่าอันนี้ที่เขาใช้คือเขาใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่นี้ผมลองลองลองทะลึ่งเอาเป็นภาษาไทยดูครับ เอาอะไรดี อ่า โรคในไก่นะเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่ละลอง ถ้าอย่างนั้นลองสร้างแชทใหม่แชทใหม่ ไม่เอาอันนี้ อืม ไก่ที่ให้ไข่ดกที่สุด อ่ะ อ่ะ แก้คำสักหน่อยครับ ถ้าอย่างนี้นะ Google ดับ Google ดับแน่เลย <laughs> คนหนีไปใช้อันนี้หมด อันนี้เปิดใช้ฟรีอยู่นะ จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า นี่ไง พีมัดล็อก เออ ออสตาล็อก อ่า อะไร ซันเช็ค อันนี้อ่านไม่ออกครับ ไอแลนด์ อ๋อ โรดไอแลนด์ เลด อ่า โรดไอแลนด์เลส ครับ อ่า อายุในการไข่ก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ไข่ต่อปี โอ้ สามร้อยหกสิบห้า วันมันไข่ สองร้อย นี่ถือว่าเยอะมากแล้วนะ อันนี้ไข่ สามร้อย เลยเหรอ สองร้อยถึงสามร้อย ถือว่า ว้าว เดี๋ยวแป๊บนึงครับ อืม ก็โทรไปไม่ติด อืม เดี๋ยวนะ หกหนึ่งห้า แปดเก้าเก้า ได้ไหม อ่ะ ทีนี้แต่อย่างไรก็ตามการให้ไข่ของไก่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศใช่ถูกต้อง และอะไรนี่ อันนี้คือเราต้องเติมตังค์ครับ <laughs> มันถึงจะตอบให้เรา ถ้าอย่างเงี้ยคือมันจะคล้ายๆกับจาวิทเลยนะ ไปดูจากช่องใหญ่มาเขา เขาของคุณอาร์มเนาะ คุณอาร์ม โอ้ อันนั้นเขาเป็นระดับเนาะ ระดับ เอนจิเนียร์ เนาะ เราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ง่ายๆ เราลองเข้าดู โอ้ มันก็พอใช้ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูดิ อ่า รักษาอาการไก่ <laughs> หน้าบวม หายขาด ให้หายขาด โอ้ย มึง อ่ะ ลองดูครับ หากไก่ของคุณมีอาการหน้าบวม คุณสามารถทำตามขั้นตอนต่อไปนี้เพื่อรักษาอาการไก่หน้าบวมได้ ให้หายขาดได้ ให้หายขาด หนึ่ง รักษาความสะอาด อันนี้เป็นการป้องกันหรือเปล่า หน้าบวมอาจเกิดจากการติดเชื้อหรืออาการติดติดสแตม อันนี้เป็นน่าจะเป็นเขาแปลมา น่าจะเขียนแบบเชื้อแบคทีเรีย ดังนั้นการรักษาความสะอาดของบ้านเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อช่วยลดความเสี่ยงเกิดอ่ะอันนี้บ้านในคำว่าบ้านของเขานี่คือในเล้าไก่ประมาณนั้นนะ ในความเข้าใจของผมนะ <laughs> และพยายามป้องกันไม่ให้ไก่สับสนทางอาหารโดยอาหารที่ให้ควรเป็นอาหารที่มีสารอาหารที่ดี เอแสดงว่าได้ไหมอย่างเงี้ยผมว่าไม่น่าได้นะ มันก็น่าจะมีวิธีการรักษาเช่นการให้ยาใช่ไหมครับ การให้ยาอันนี้เป็นการน่าจะเป็นการป้องกันนะ เนี่ยครับสองอันเนี้ยสองข้อเนี้ยน่าจะเป็นการป้องกันมันไม่ใช่เป็นการรักษาอ่านเดี๋ยวอีกครั้งนึงขอวิธีการรักษาอาอาการไก่ติดหวัดหน้าบวมอ่ะลองดูนะครับอยู่ดีจะได้ไหมแต่เอาไปใช้เรื่องอื่นมันได้อยู่นะ มันก็ถือว่าเก่งเลยที่ดูจากช่องของเขาเราโหระดับ เราไม่ได้เข้าไปอยู่ในคุกคีในวงการนั้นคงไม่รู้ แต่ถ้าเราจะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะได้ไหม พูดถึงว่ามันก็สะดวกกว่า Google เนี่ย แต่มันไม่หารูปให้เรา <laughs> อนาคตไม่แน่ครับ อนาคตไม่แน่ ไปดูจากช่องเขาว้าว เห็นแล้วว้าวเราก็ลองอ่ารักษาอ่ารักษาความสะอาดมาอีกแล้วครับ ป้องกันการแพร่กระจายอ้าวทำไมไม่ตอบให้หมดอ่ะเนี่ยเห็นไหมคือจะให้เราเสียตังค์อ่ะขออีกครั้งหนึ่งไม่งั้นคุณไม่ผ่าน <laughs> ขออีกครั้งนึงถ้าไม่อย่างนั้นคุณอ่าจะไม่ให้คุณผ่านนะครับ กับ Chat จี พี ที มันอ่านว่าอย่างนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะ <laughs> เอาอีกแล้ว ไม่ต่างจากเดิมเลยครับ แสดงว่าอันเนี้ย รักษานี่ยังไม่มีใช่ไหมอ่ามันอาจจะหาในอินเทอร์เน็ตไม่ได้ แต่วิธีการป้องกันเนี่ยมันอาจจะมีในอินเทอร์เน็ตแต่การรักษาเนี่ยยังไม่ไม่ค่อยมีครับถ้ามีส่วนใหญ่ก็จะเป็นในอ่า YouTube ซึ่งมันไม่สามารถเข้าไปดึงเอา ข้อมูลที่เป็นวิดีโอมาได้นะครับ เดานะเดานะผมก็ไม่ได้รู้ผมก็รู้ขี้เป็ดขี้ไก่ไปวันๆนี้แหละครับ <laughs> นะเราจะลองเรื่องอื่นไหมเรื่องที่เรารู้อาการปลูก อ่าเราจะมาลองดู อยากได้ตารางการ ปลูก ผัก ที่ บอกวิธีการ ดูแล พิมพ์ยังพิมพ์ไม่ถูกเลยนะจะไปถามคอมได้ไงเนาะ <laughs> อยากได้วิธีการการปลูกผักผักอะไรดีอ่า ถั่วฝักยาว ที่บอกวิธีการดูแลอย่างละเอียด ใน ในแต่ละ สัปดาห์ คนอื่นเขาถามเป็นภาษาอังกฤษกันผมไม่เก่งนะผมก็ต้องเอาเป็นภาษาไทยนี่แหละดูสิครับ เอาเขียนผิดอะผักถั่วฝักยาวไม่ใช่ก็ต้องน่าจะเป็นปลูก ปลูกถั่วฝักยาว ฉันมีตารางการ ปลูกถั่วฝักยาวที่ อาจใช้ อาจจะใช้เป็นประมาณการโดยทราบว่าอาจจะมีข้อมูลอาจแตกต่าง ขึ้นอาขึ้นอยู่ กับสภาพอากาศ ของบริเวณที่ปลูกในกรณี ที่คุณมีข้อสงสัยหรือหากต้องการแนะนำอ่ะเดี๋ยวเรามาลองถามเรื่องเกี่ยวกับ เกี่ยวกับผักเกี่ยวกับ หญ้าดูบ้างเนาะ เตรียมพื้นที่และ ข้าวน้ำตัวให้เรียบร้อยคืออะไรวะ ล้างพื้นที่และ ข้าว น้ำตัวออกจากขวด เตรียมข้าวน้ำตัวให้พร้อม มันคืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ เอาเอาถามตรงๆเลย ตา อ่า ขั้นตอน เอา มือก็พิมพ์ไม่ได้ดังใจ <laughs> ไม่ค่อยได้แชท เอ้ย ไม่ค่อยได้พิมพ์ครับ แป้นพิมพ์นี่คือไม่ได้ใช้เลย วัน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 หนึ่งใช้อะไรใช้แต่โทรศัพท์ แล้วก็พิมพ์รายงานส่งอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยวนี้เลิกไปหมดเลยครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ทำ ไม่ได้ทำเลยแหละ เกี่ยวคอมพิวเตอร์นี้มานั่งพิมพ์ YouTube วันละไม่ถึงครึ่งบรรทัดครับ อ่า เป็นพื้นที่ที่ไม่ เป็นที่ร้อนจัดถูกต้องครับ โดยเฉพาะช่วงร้อนจัด อืม อันนี้สามารถหาในเน็ตได้ครับ ไอ้พวกการปลูกเนี่ย แต่ถ้าสายเกษตรมาดูไอ้อันนี้ก็คงจะตลกเนาะ ดูมันคำพูดมัน แม้กระทั่งคำถามของผม เขาก็คงจะตลกเหมือนกันเลยครับ เพราะว่า <laughs> มันต้อง อ่า มันต้อง มันต้องเรียบเรียงให้ได้ ให้เข้าใจมากกว่านี้ ซื้อมาเลย <laughs> นั่นไปนั่นมาโดน โดนไอ้แชทนี้หลอกด่าครับ ให้ไปซื้อเม็ด อ่ะ เนี่ย มัน มัน คือมันตอบอย่างได้ไม่ละเอียด ถ้า อาจจะต้องเติมเงินครับ มันถึงจะนั่นได้ เพราะตอนนี้มันเปิดฟรีเนาะ อนาคตอาจจะ อาจจะ ไม่ฟรีละ เฮ้ เห็นไหม เวอร์ชันสิบห้าแล้วนะ ไม่ใช่ธรรมดานะ เอาอะไรดีต่อไป อ่ะ โรค ลาน้ำค้าง ในผัก อะไร อ่ะ ลาน้ำค้างเกิด เกิดจากการผลิตของสารพิษของเชื้อรา ไม่ มัน มันเป็น แอปนี้มันไม่ได้ออกแบบ อ่า มันเป็นภาษาไทยเนาะ เนี่ยมันก็คงข้อ แล้วอีกอย่างนึงคือข้อมูลที่อยู่ใน Database มันเป็นภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างน้อย ผมเดานะ ค่อนข้างน้อย แล้วทีนี้มันก็พูดมา อ่า พิมพ์ออกมาให้เราเนี่ย ก็ พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเนาะ เนี่ยผลิตของสารพิษของเชื้อรา จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่เกิดมาจาก อ่า ราน้ำค้างนี่มันเกิดจากเชื้อราอยู่แล้วแหละ ซึ่งเป็นเชื้อราที่อาจพบบ่อยในผักปลูกบริเวณที่มีความชื้นสูง หรือมีการรับน้ำฝนเยอะ การปลูกผักในบริเวณที่มีความชื้นสูง หรือปลูกผักในช่วงฤดูฝน มีความเสี่ยง อ่ะ รานี่เห็นไหม ต้องเติมตังค์ อ่ะ อยาก อยากได้ข้อแตก ต่าง ระหว่างราน้ำค้าง โอ้ย ทำไม อยากได้ ต่างระหว่างราน้ำค้าง กับ ราสนิม อ่ะ แหม นายจะพูดเยอะ ตอนเราไม่อยาก ไม่อยากฟังนาย ตอนนี้เรา เราพิมพ์ผิดอะ นายก็ยังตอบเรา มันจะรู้ทุกเรื่องเป็นไปไม่ได้ มันอาจจะเป็นไปได้ถ้าเราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ แต่เป็น เป็น เป็นภาษาไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ ไม่แน่ครับ ไม่เกิน สองสาม ปีหรอก น่าจะได้หมดละ ไม่เกิน เอ้า เดี๋ยว เอ ไอ มันน่าจะเรียนรู้ได้ไว ไม่เกินอีกหกเดือนหรอกมั้ง ผมเดานะ เพราะว่ามันเร็ว อ่า เร็วมากเลยเนี่ย อ่ะ เอาใหม่นะครับ อันนี้ไม่อ่านนะครับ ปัง ไป แล้วอย่างไอราน้ำค้างเนี่ยมันเป็นชื่อไทยเนาะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เรียกว่าอันนี้ไง มันก็ต้องไปแปลหลายรอบแล้วมันก็อาจจะนั่น ผิดพลาดกันได้ โอ้ อัดไปอัดมา สิบเจ็ด นาทีแล้วเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวรอคำตอบนี้เสร็จแล้วก็จะ จะ อ่า จะพอแค่นี้นะ <laughs> แรงติดไฟของเชื้อราซึ่งสามารถพบได้ อ่ะ เราอยากได้คำตอบตรงนี้ นายก็ไม่ตอบเรา ขออภัยครับ ราน้ำค้างและราสนิมเป็นสิ่งที่ไม่สัมพันธ์กัน ราน้ำค้างเป็นสิ่งที่เกิด ขึ้นเมื่อมี อ่า อ่า เมื่อมีเชื้อรากับน้ำเนี่ย มีความชื้นทำให้เกิดเชื้อรา ซึ่งอาจพบในผัก ส่วน ส่วนราสนิมเป็นกลุ่มเชื้อราไวรัส อ๋อ นี่คำตอบที่เราต้องการก็คือแค่นี้แหละครับ <laughs> ภูมิคุ้มกันของร่างกาย นี่เห็นไหม ต้องเติม อย่างนี้มันต้องเติม แต่เราไม่มีตังค์นะครับ แค่เอานะครับ เอาไปตัดสินใจเอาไปนั่น เพราะว่าผมลองเล่นกับมันมาหลายอย่าง คนไหนที่ อ่า คนไหนที่อยากจะลองเล่นนะครับ ลองเล่นลองนั้น เพราะว่าช่วงนี้มันเปิดให้ใช้ฟรีอยู่เนาะ เปิดให้ใช้ฟรี เปิดให้ใช้ฟรีอยู่ก็ อ่า ไหนเอ่ย อ่า เปิดให้ใช้ฟรีอยู่ก็ลองไปเล่นครับ เว็บนี้ครับ เว็บนี้ อ่า chat dot openai dot com นะครับ อ่า เว็บนี้ เว็บนี้ ยังไงก็เรื่องคณิตอะ เอาจะลองคณิตศาสตร์ก่อนไหม อ่ะ ไปลองเองนะครับผม เพราะว่าอันนี้ก็สมควรเวลาแล้วประมาณ ยี่สิบ นาทีเนาะ ยังไงก็ขอสวัสดีครับ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยครับผม สวัสดีครับ